อันนี้ก็คือสภาพของ หม้อพักเก่านะครับที่ออกมา ตรงนี้นะครับ ตัวน้ำล้นตรงนี้ก็ มีรอยหักนะครับ เป็นรอยเก่า ก็คือหักมานานละแล้วมันซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ข้างในก็มีตะกันเพียบเลยนะครับ คือถ้าเราใช้ น้ำยาหล่อเย็นตามสเปคเนี่ยมันไม่ควรจะมีตะกันเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่น่าตกใจอีกอันนึงก็คือ ด้านล่างนะครับ มีรอยซ่อมด้วยอีพ็อกซี่มา อย่างที่บอกไว้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ว่าหม้อน้ำแบบระบบปิดแบบเนี้ย ไม่ควรซ่อมนะครับ เพราะว่าอีพ็อกซี่เนี่ย มันทนแรงดันจากข้างในไม่ได้นะครับ เราจะเห็นเลยว่ามันมีรอยเผยอนะครับ ตรงนี้มันมีรอยเผยอเกิดขึ้นแล้ว น้ำก็สามารถรั่วออกตรงนี้ได้นะครับ มันไม่ใช่การเชื่อมพลาสติกนะครับเนี่ย อีพ็อกซี่มันเป็นแค่การโปะไว้ข้างนอกเฉยๆเนี่ยครับ แกะออกได้แบบนี้เพราะว่ามันแยกชั้นแล้วเรียบร้อยนะครับ มันไม่ใช่การเชื่อมเนื้อพลาสติกนะครับ รอยแตกเบ้อเร่อเลยนะครับ ถ้าเราซ่อมไว้ข้างนอกแบบนี้ เวลามันมีแรงดันเกิดขึ้นในตัวหม้อน้ำเนี่ย มันก็จะดันให้ตัวเนื้อกาวหลุดออกมานะครับ ไม่ควรเสี่ยงอย่างยิ่ง หม้อพักน้ำตัวนี้ซื้อมาหน้าร้าน 900 บาท ถ้าซื้อในเน็ตก็ 600-700 กว่าบาทนะครับ ไม่ควรเอามาเสี่ยงกับรถทั้งคันนะครับ เกิด แตกหนักๆแล้วเราไม่รู้นะครับ น้ำแห้งอะไรเงี้ย ซ่อมมาหลายหมื่นนะครับ ซ่อมทีหลายหมื่น แล้วซ่อมกลับมาก็ อาจจะได้ไม่เหมือนเดิมด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ